สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงการวาดฟันให้ตัวละครกันนะคะ นี่พี่นัตตี้เองนะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลย หลายๆคนน่ะอาจจะเคยสงสัยเนาะว่าการวาดฟันเนี่ยมันวาดยังไงใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาบอกวิธีการเริ่มต้นวาดให้ฟังกัน เริ่มจาก เวลาที่น้องจะวาดฟันนะคะ พี่อยากให้น้องเนี่ยได้นึกภาพของรูปทรงเกือกม้านะคะ เป็นหลักเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ารูปทรงเกือกม้าเนี่ยเป็นรูปทรงที่เหมือนกับแนวฟันของเรานะคะ แนวฟันของเราน่ะ น้องอาจจะเคยเห็นตามร้านหมอฟัน เวลาที่น้องไปหาหมอฟันใช่ไหม ที่มันจะมีเป็นตัวฟันปลอม ลักษณะคล้ายๆกับอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้น้องนึกถึงสิ่งนี้เอาไว้ เพราะว่ามันเป็นรูปทรงเดียวกับที่เรามีอยู่ในกรามของเราเลยนะคะ เวลาที่น้องวาดนะคะ พี่จะแนะนำว่าให้น้องเนี่ยลองกำหนดเส้นที่เป็นเส้นของระดับสายตาของเรา ถามว่าแล้วทำไมผมต้อง กำหนดเส้นระดับสายตา เพราะว่าเราจะได้รู้ไงคะว่ามุมมองของภาพเนี่ยอยู่ในมุมไหน ฟันเนี่ยมันควรจะเอียงทางด้านไหนนะคะ สมมุติว่าพี่มีเส้นของระดับสายตาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ แล้วเวลาที่พี่วาดปากหรือว่าใบหน้าของตัวละคร อย่างเช่นว่าพี่จะวาดตัวละครเนี่ยกำลังอ้าปากอยู่ระดับสายตาของเราเนี่ยอยู่ที่ปากของตัวละครพอดี เห็นไหมคะว่าปากบนของเราเนี่ยมันอยู่เหนือเส้นใช่ไหม ปากล่างของเราเนี่ยมันอยู่ใต้เส้นนะคะ เวลาที่เราใส่เนี่ยให้เราใส่รูปเกือกม้าเข้าไป พี่จะใส่เป็นเกือกม้า ตอนนี้เป็นสีฟ้าก่อนนะคะ รูปเกือกม้าเนี่ยก็จะมีลักษณะโค้งแบบนี้นะคะ อยู่ด้านบน ส่วนด้านล่างเราก็จะเห็นฟันด้านในนะคะ แล้วก็ฟันด้านหน้าแบบนี้เลย ถามว่าสำหรับการที่เราวาดเป็นอนิเมะเนี่ยมันสามารถจบแค่นี้ได้ไหม สามารถทำได้นะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังดูแบบไม่สมบูรณ์เนาะ ถ้าเกิดเราอยากจะวาดให้มันดูครบถ้วน เราอาจจะสามารถใส่ฟันที่ละเอียดขึ้นมาสักหน่อยได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นพี่นะ พี่ก็จะใส่เป็น เห็นเขี้ยวนิดนึงนะคะ อยู่ที่นี้ขึ้นอยู่กับลักษณะของตัวละครของเราด้วยเนาะ ว่าเราอยากจะวาดให้ตัวละครของเราเนี่ย มีเขี้ยวชัดหรือมากน้อยแค่ไหน ด้านหน้าพี่ก็จะวาดเป็นหยัก คร่าวๆไว้ก็เพียงพอแล้วนะคะ เราอาจจะใส่ฟันอีกสักหน่อยนึงก็ได้ ส่วนด้านหลังเนี่ยค่ะ มันจะเริ่มเห็นเป็นโซนของฟันกรามนะคะ พี่จะวาดเป็นก้อนๆคร่าวๆไว้ ประมาณนี้ก็เพียงพอนะคะ ส่วนลักษณะของด้านล่างก็เหมือนกันค่ะ อยู่ที่ว่าเราอยากจะมีเขี้ยวไหมนะคะ พี่อาจจะใส่เป็นเขี้ยวเล็กๆไว้ แล้วก็ใส่เป็นลักษณะหยักของฟันไว้ ข้างล่างพี่จะวาดเป็น ก้อนๆของฟันไว้นะคะ แบบนี้นะ ทีนี้ด้านในของปากเราจะสามารถใส่ลิ้นก็ได้นะคะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้เนาะ แล้วด้านในเนี่ยพี่ก็จะใช้การถมดำช่วยเพื่อให้งานของเราเนี่ยมันดูเสร็จ เห็นไหมเอ่ยว่าเราจะได้มุมมองที่มีมิติมากขึ้นนะคะ ตามซอกฟันเล็กๆ พี่สังเกตดูนะคะว่าพี่อาจจะไม่วาดแบบ ให้เห็นทุกซี่ละเอียดขนาดนั้น เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะขัดกับความเป็นการ์ตูนสักหน่อยหนึ่ง เวลาที่เราวาดการ์ตูนนะคะ เราจะทำการลดทอนรายละเอียดลงสักเล็กน้อยเนาะ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะลองวาดให้ดูอีกสัก2แบบก่อนที่เราจะ ไปวาดฟันบนใบหน้าตัวละครที่เราได้เตรียมเอาไว้นะคะ คราวนี้พี่จะมาลองวาดลักษณะของปากที่อยู่ต่ำกว่าระดับของตาเราสักนิดนึงนะคะ พี่จะวาดเป็นแนวกดลง สังเกตดูนะคะว่าแนวของฟันเราอ่ะมันอาจจะต้องโค้งลงใช่ไหม เพราะฉะนั้นพี่จะวาดเกือกม้านะคะที่อยู่ด้านในโค้งลง ทีเนี้ยฟันล่างของเราอะค่ะ อย่างที่บอกไปมันจะมีเป็นลักษณะของลูกมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าใช่ไหมคะ พี่จะวาดให้ฟันล่างของเราโค้งลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ลิ้นใส่อะไรทีหลัง คราวนี้พอเรามีลักษณะฟันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาใส่รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไป พี่อาจจะใส่เป็นฟันหน้าก่อน เข้ามาแบบนี้นะคะ ใส่หยักเล็กน้อย ใส่เขี้ยวก็ได้ถ้าอยากใส่นะคะ ส่วนฟันล่างก็เหมือนกันค่ะ พี่จะใส่เป็นเขี้ยวไว้นะคะ แล้วก็ด้านในจะเริ่มมีความเป็นฟันกราม ด้านหน้าก็จะเป็นรอยหยักเล็กๆนะคะ นี่ก็จะมีลักษณะเป็นก้อนๆเล็กน้อย พอเมื่อเราได้ลักษณะประมาณนี้แล้ว เราก็ค่อยมาแต่งเพิ่มได้ค่ะ อาจจะใส่ซอกเล็กๆก็เพียงพอแล้วนะคะ การถมดำเนี่ยมันจะช่วยให้เราเห็นมิติของด้านในปากโพรงปากของเราได้ชัดขึ้น ส่วนที่เป็นลิ้นเราอาจจะสานเส้นด้วยก็ได้ หรือว่าจะลงเป็นโทนก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะลองวาดอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นลักษณะของ ฟันที่อยู่เหนือเส้นนะคะ มุมมองเนี่ยจะเป็นมุมมองในมุมมองของการเสยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่จะวาดเป็นหน้ายิ้มแล้วกันเนาะ พี่จะวาดปากยิ้ม แบบนี้นะคะ แล้วก็วาดให้เห็น เขากำลังยิงฟันอยู่ สังเกตดูนะคะว่าปากของเราเนี่ยมันอยู่เหนือเส้นนะคะ แล้วฟันของเราเนี่ยจะมีลักษณะแบบไหนได้บ้าง ฟันของเราก็จะโค้ง เป็นรูปทรงเกือกม้านะคะ พี่จะวาดซ้อนกัน2อันนะ ไปตามรูปทรงของกรามแบบนี้นะคะ เห็นได้ว่าคราวนี้ฟันของพี่ก็จะมีลักษณะโค้งขึ้นนะคะ พอโค้งขึ้นพี่จะใส่เขี้ยวก่อน อยู่ที่เราเลยนะคะ จริงๆเขี้ยวอาจจะชัดหรือไม่ชัดก็อยู่ที่ลักษณะของตัวละครด้วยนะ พี่จะวาดด้านหน้าเป็นหยัก คร่าวๆก็พอแล้ว ส่วนฝั่งในมุมปากพี่จะกดเข้มสักนิดนึง ให้ดูเหมือนกับว่ามันมีความโค้งเข้าไปทางด้านหลัง เราจะสามารถใส่รายละเอียดของฟันเล็กน้อยเข้าไปได้ด้วยเหมือนกัน สังเกตนะคะว่าเขี้ยวเนี่ย ปกติแล้วเขี้ยวนะคะ มันจะอยู่ประมาณซี่ที่3จากตรงกลางนะคะ คือซี่แรกจะมีลักษณะเป็น ฟันกระต่ายใช่ไหม แล้วมันจะมีซี่ที่2 แล้วค่อยเป็นซี่ที่3ที่มีเป็นเขี้ยวออกมานะคะ อันนี้ก็อาจจะเอาลองไปใช้กะระยะดูได้เหมือนกัน จริงๆแล้วถ้าอย่างแบบเวลาที่เราวาดพวกแวมไพร์นะคะ เราสามารถ วาดให้เขี้ยวเนี่ยยาวขึ้นอีกสักหน่อยนึงก็ได้เหมือนกัน คราวนี้นะคะ พี่จะมาลองใส่ฟันพวกนี้ลงไปในใบหน้าของตัวละครที่เราได้ทำการร่างเอาไว้นะคะ สังเกตดูนะคะว่ามุมมองของใบหน้าตัวละครเนี่ยมีผลมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่พี่วาดนะคะ พี่จะกำหนดก่อนนะว่ามุมมองเนี่ยเป็นมุมมองไหนนะคะ แล้วพี่ก็จะใส่รูปเกือกม้าเข้าไปเนาะ ถ้าอย่างรูปตัวซ้ายนี้นะคะ พี่จะเห็นว่าเนี่ยหน้าของเขามีความก้มนิดนึงเนาะ เพราะฉะนั้นฟันของเขาจะมีลักษณะกดลงแบบนี้นะคะ ถามว่าแล้วจำเป็นที่จะต้องวาดให้ถึงเหงือกไหม อันนี้พี่ว่าอยู่ที่ลักษณะของ ความอ้าของปากนะคะ บางคนจะวาดตัวละครอ้าปากค่อนข้างกว้างมาก สามารถวาดให้เห็นเหงือกได้นะคะ อันนี้พี่วาดเป็นเกือกม้าซ้อนด้านล่างนะคะ ด้านบนก็จะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ แล้วจำเป็นจะต้องวาดให้เห็นฟันทั้งบนและล่างไหม อันนี้ก็ไม่จำเป็นเช่นกันค่ะ อยู่ที่ลักษณะการอ้าปากของตัวละครนะคะ ในตัวนี้นะพี่จะใส่เขี้ยวไว้นะคะ ตรงช่วงกลางพี่ก็จะวาดเป็นรอยหยักไว้ที่อาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนสักเท่าไหร่นักนะคะ แค่พอประมาณก็เพียงพอแล้ว ในมุมมองของด้านในนี้พี่จะวาดให้เป็นก้อนของฟันกราม เงาเข้าไปสักเล็กน้อย ให้เห็นลิ้น เราก็ค่อยมาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างเช่นร่องของฟัน ร่องของฟันเนี่ยจริงๆแล้วก็อยู่ที่แต่ละคนนะคะ บางคนจะไม่วาดก็ได้ บางคนจะสามารถวาดฟันที่มีความเรียบง่ายกว่านี้ก็ได้ค่ะ อยู่ที่ลายเส้นของเราด้วย จริงๆวาดฟันไม่ได้ยากเท่าไหร่ค่ะ จริงๆพี่คิดว่าส่วนที่ยากจริงๆมันอาจจะขึ้นอยู่กับมุมมองนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวละครเนี่ยหันหน้าทางไหนทิศทางไหนเนาะ มันก็เลยอาจจะดูยากซะหน่อยนะคะในมุมนี้สังเกตดูไหมคะว่าเขามีความแหงนหน้าขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่พี่วาดฟันเนี่ย พี่จะวาดให้เป็นรูปทรงของเกือกม้า ที่มีความหงายขึ้น ถ้าพี่อยากจะให้ระดับของสายตาของเราเนี่ยอยู่ตรงกลางปากพอดีนะคะ พี่อยากจะวาดเป็นฟันหงายลงแบบนี้ ก็ทำได้เหมือนกัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราวาดตัวละครแหงนหน้าขึ้นสูงมากๆนะคะ ฟันอาจจะมีลักษณะโค้งไปด้วยกัน โค้งไปด้วยกันก็จริงแต่ว่ามันก็จะค่อนข้างตันนะคะ แบบนี้ก็ได้เนาะแต่พี่คิดว่าในมุมมองแบบนี้เอาลงน่าจะสวยกว่า เพราะว่าเราจะเห็นการอ้าปากของกรามได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่า เริ่มจากพี่จะใส่เขี้ยวก่อนนะ ดูซิว่าเขี้ยวจะอยู่ตรงไหนได้บ้างนะคะ เขี้ยวที่พี่จะวาดจะอยู่ตรงนี้ อีกซี่หนึ่งจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วตรงกลางพี่ก็จะใส่เป็นรอยหยักของฟันไว้คร่าวๆ ด้านในเนี่ยค่ะ มันก็จะมีความเป็นก้อนที่มีลักษณะของฟันกรามนะคะ สุดท้ายแล้วพี่อาจจะ แรงเงามันก็ได้นะ ฟันล่างก็เหมือนกันค่ะ เขี้ยวจะอยู่ใกล้กันมากกว่าเนาะ เพราะว่ามันมีลักษณะเล็กกว่าใช่ไหมคะ อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้ แล้วด้านในพี่ก็จะวาดให้เห็นเป็นฟันด้านใน แล้วก็ใส่ลิ้นซะหน่อยนึง คราวนี้พี่จะถมดำนะ พี่จะถมดำจากในมุมปากนะคะ เวลาวาดก็ใจเย็นๆก็ได้ค่ะ เวลาที่เราวาดอาจจะสเก็ตก่อนนะว่าลักษณะของกราม หรือว่าลักษณะของแนวฟันเนี่ยมันควรจะอยู่ในทิศทางไหนนะคะ เราจะได้ไม่หลงนะ เวลาร่างก็ร่างเบาๆนะคะ ถ้าเราร่างด้วยกระดาษพี่แนะนำว่า ให้เบามือนิดนึง ถ้ารู้สึกว่ามันมืดไปเราอาจจะใส่ เป็นเงาแทนในโซนตรงนี้แทนนะคะ ตรงนี้พี่อาจจะใส่เป็นแค่เงาเข้าไปก็ได้ เพื่อให้มันดูไม่มืดจนเกินไป ทีนี้ลักษณะของฟันที่เราได้ก็จะประมาณนี้เลย วิธีการวาดฟันให้ตัวละครจริงๆไม่ได้ยากอย่างที่หลายๆคนกังวลนะคะ หวังว่าลักษณะนี้จะสามารถช่วยให้น้องๆเนี่ยเอาไปใช้งานได้ แล้วก็เข้าใจมากขึ้นว่าวิธีการวาดฟันเนี่ยวาดยังไงนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะพบกับเทคนิคอะไร อย่าลืมติดตามแล้วก็ Subscribe Channel ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทริคดีๆนะสำหรับวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งใน YouTube และกดไลค์กดแชร์ลง Facebook กันด้วยนะคะ